สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับพอดีพี่ยังติดใจเกี่ยวกับ Bonus ความเสียหายธาตุนะครับทุกคนครับก็คือตัวถ้วยนะทุกคนนะ พอดีพี่ มาเห็นพี่มีถ้วยอันนี้นะครับทุกคนครับที่มีอัตราคลิแล้วก็ที่เหลือก็เป็นพลังชีวิตความชำนาญธาตุพลังโจมตีไม่มีอะไรที่จะเพิ่ม damage มากนะทุกคนนะซึ่ง มันจะเท่าๆกันกับอันนี้ครับทุกคนครับพี่จะให้ดูนะเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเรามีอีกอันนึงคืออันนี้นะครับ นี่เห็นไหมทุกคนอัตราคลิพลังป้องกันพลังงานพลังชีวิตพอๆกันเลยนะหรือว่าจะใส่เป็นอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ที่อัตราคลิความชำนาญธาตุฟื้นฟูพลังงานพลังโจมตี29ใกล้เคียงกันมากกว่ากันไม่ถึง10นะครับพลังโจมตีตรงนี้เพราะฉะนั้น นี่ถือว่าเป็นอันที่ใกล้เคียงกันมากเดี๋ยวเราจะ เนี่ยเปรียบเทียบให้ดูนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นพลังชีวิตซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับ damage อยู่แล้วครับความชำนาญธาตุนะเราจะไม่ combo ครับก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะอันนี้ก็มีเหมือนกันห่างกันไม่ถึง10นะครับและอีกอันหนึ่งพลังโจมตี19กับพลังโจมตี29นี่พี่บอกเลยว่าไม่ต่างกันแน่นอนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูครับว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะต่างกันขนาดไหนนะทุกคนนะ
工作还没有做完。
เคลียร์ skill ก่อนนะครับเอาจงลี่ดีกว่าเพราะว่า
固若金汤。
ง่ายดีครับเนี่ยเดินชนได้นะทุกคนนะนี่นะครับพี่ก็ชาร์จตีนะทุกคนนะ ยกออกนะครับป้าบป้าบนะครับทุกคนครับ 5,000 นะทุกคนนะถ้าไม่ติดคลินะครับ ป้าบป้าบ 14,000 นะครับ 14,000 นะตัวนี้นะครับทุกคนครับจะ warp ก่อนนะทุกคนนะ ทีนี้เปลี่ยน artifact นะครับทุกคนครับ เป็นพลังโจมตีนะทุกคนนะของเลเซอร์ตรงนี้นะครับทุกคนครับ เปลี่ยนนะครับทุกคนครับ มันวิ่งไปนู่นแล้วครับทุกคนครับ
下一项工作是。
ไปไหนแล้วเพื่อนเดินเข้ามานะครับโดนแล้วครับทุกคนครับ โป้งโป้งนะครับ 4,600 นะครับไม่ขี้ 4,600 นี่ไม่ขี้ที่หายไปประมาณ400แล้วนะ 13,000 ครับเห็นไหมทุกคน ใส่ attack มันจะน้อยกว่าใส่น้ำแข็งนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบ ชัดเจนอ่ะมันไม่ได้ชัดเจนแบบคือเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมทุกคนตอนแรกอะพี่บอกเลยครับว่าไอ้ตัวเนี้ย มีผลต่อพลังโจมตีประมาณ20% นะครับสำหรับพลังโจมตี 46% เนาะทุกคนเนาะเราตีไปว่ามีผลต่อ damage ประมาณ 20% ทีนี้เราคิดว่า พอเราไปใส่ อันนี้นะครับน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็ง 46% มันต้องแรงกว่าแบบเห็นผลเพราะว่ามัน 20 กับ 46 ใช่ไหมทุกคนแต่ปรากฏว่าไอ้ 46 เนี่ย มันเราเคยคำนวณแล้วมันให้ผลแค่ 55% คูณเข้าไปมันก็จะได้ประมาณ 25% ครับเพราะฉะนั้นมันก็แรงกว่า เปอร์เซ็นต์ attack นะแรงกว่าแน่นอนนะครับแต่แรงกว่าไม่เยอะไม่เยอะจนแบบ ไม่เยอะจน จนใส่ attack ก็ได้อะใส่ attack ก็ได้ถ้าเยอะกว่ากันแค่นี้นะ ทีนี้เดี๋ยวพี่ลองแบบถ้าไม่ใส่ ถ้าเราถอดออกไปเลยนะครับทุกคนครับดูว่าจริงๆแล้วมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่กันแน่เนาะทุกคนเนาะ อันนี้เรายิงซามูไรนะครับไม่ได้ไปยิงหุ่นยนต์นะถ้ายิงหุ่นยนต์นี่ผลมันก็อาจ จะ
固若金汤。
ห่างกันน้อยกว่านี้อีกเพราะหุ่นยนต์พลังป้องกันมันเยอะกว่านี้นะครับทุกคนครับ โป้งโป้งป้องกันครับทุกคนครับป้องกันอีก ยกออกครับโป้งโป้งครับ10,000ครับทุกคนครับ สรุปนะครับทุกคนครับผลจากการทดสอบนะแบบเราไม่ใส่ถ้วยอะไรเลยนะครับทุกคนครับไปแบบ ไม่มีถ้วยนะทุกคนนะ เรายิงเข้าไปเนี่ยมัน10,000ครับ10639นะครับทุกคนครับพอพี่ใส่ถ้วยน้ำแข็งตัวนี้เข้าไปนะครับทุกคนครับที่มีแต่อัตราคีกับพลังโจมตี19เนี่ยเราไม่ได้ทำคอมโบแล้วทุกคนเรา2อันนี้ก็จะไม่มีผลนะครับ ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 14,000นะครับ14470นะครับเท่ากับว่าความแรงเพิ่มขึ้น 36% นะ36% นะครับจากการทดสอบโดยการเอายิงซามูไรนะครับซึ่งอันนี้มันเขียนว่า46นะแต่มันไม่ได้เต็ม46จริงๆนะครับมันได้แค่36นะครับทุกคนครับส่วนถ้วยโจมตีนะครับเราก็ใส่อันนี้นะครับทดสอบนะทุกคนนะซึ่งมีอัตราที่10นะครับความชำนาญธาตุพลังโจมตี29เยอะกว่าอันเมื่อกี้10นึงนะครับก็พี่คิดว่ามันไม่มีผลเยอะหรอกนะทุกคนนะก็ยิงออกมาเนี่ยก็ได้13,183ครับ13183นะทุกคนนะคำนวณออกมาคือเพิ่มขึ้นจากการไม่ใส่ถ้วยเลยเนี่ยได้ 23% ครับ 23.91% นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนครับเราคำนวณออกมาแล้วเนาะ ลำพังตัวออฟหลักนะครับทุกคนครับถ้าออฟรองมันเท่ากันหมดเนี่ย ใส่ถ้วยโบนัส ธาตุนะครับทุกคนครับจะแรงกว่า 12% นะครับแต่อันนี้มันขึ้นอยู่กับ monster ด้วยนะว่ามันแบบมีความต้านทาน ธาตุมีพลังป้องกันมากน้อยขนาดไหนนะครับทุกคนครับแต่ที่แน่ๆคือใส่ถ้วยความ โบนัสโจมตีธาตุเนี่ยมันจะแรงกว่าใส่ถ้วยเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีนะครับทุกคนครับ แต่ว่า มัน 12% ไงทุกคนมัน 12% เกิดสมมุติว่าถ้วยเรานะครับทุกคนครับออฟล่างมันแย่มันไม่มีค่าอะไรเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นถ้วยพลังโจมตีนะทุกคนนะ แต่ว่าข้างล่างมีออฟความแรงที่15นะ มันเยอะกว่ากัน 12% ใช่ไหมแต่พี่จะชดเชยด้วย 15% ตรงนี้เข้าไปครับทุกคนครับ มาดูกันว่าถ้าพี่ใส่อันนี้ มันจะเท่ากันหรือเปล่านะทุกคนนะ มาครับทุกคนครับกระสอบทรายเบอร์เดิมนะทุกคนนะ โป้งครับ13719นะครับทุกคนครับ โป้งโป้งนะครับ13719นะ เอาละครับทุกคนครับหลังจากการทดสอบนะทุกคนนะมันก็แรงขึ้นมานะครับทุกคนครับจากถ้วยโจมตีนะครับปกติที่เราใส่ให้เลเซอร์นะครับตัวนี้นะทุกคนนะซึ่ง มันมีแต่อัตราคีไม่มีความแรงคีเนาะทุกคนเนาะพอเราใส่เป็นตัวที่มีความแรงคีตรงนี้ 15% นะครับทุกคนครับ มันก็จะเพิ่ม ความแรงจากเพียวๆนะทุกคนนะที่ ไม่ติดคีนะครับขึ้นมา 15% เนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าคำนวณจากความแรงที่ติดคีอยู่แล้วเนี่ยก็คือความแรงเดิมที่เรามีเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 5% นะครับทุกคนนะ 5% แต่สรุปแล้วมันก็ยังสู้ถ้วยนี้ยังไม่ได้นะ ไอ้ถ้วยนี้นี่ นะทุกคนนะถ้วยที่ไม่มีความแรงคีอะไรเลยนะครับทุกคนครับแค่ใช้แค่โบนัสความเสียหายน้ำแข็งอย่างเดียว 46% เนี่ย มีผลต่อ damage ในการยิงสมุไรถึง 36% เลยนะ มีผลถึง 36% เลยทีเดียวครับ นี่ก็ แปลกใจนะแปลกใจว่าโอ้ มันแรงกว่า ถ้วยเปอร์เซ็นต์ attack อยู่พอสมควรนะครับทุกคนครับสำหรับการใส่ถ้วย โบนัสความเสียหายแต่ละธาตุนะทุกคนนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาด 46% เต็มๆอย่างที่มันเขียนไว้เนาะตอนแรกเราคิดว่า 46% ต้องมาแล้วนี่มันแรงมากนะมันเกือบ 50 นะครับทุกคนครับแต่ว่าเวลาใช้จริงมันก็จะมีการหักพลังป้องกันอะไรไปนิดหน่อยแหละมันก็ไม่เต็มนะครับอย่างไปยิงซามูไรเนี่ยมันก็ได้ จาก 46 มันได้แค่ประมาณ 30เท่าไหร่นะเมื่อกี้เราบอก 36 นะครับทุกคนครับหายไป 10% นะครับมันอาจจะมีพลังต้านทานน้ำแข็ง 10% ก็ได้นะมันหายไป 10% ก็ถือว่าดีนะก็ดีกว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ attack อะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ attack นี่เราบอกอยู่แล้วครับว่ามันจะมีผลประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะซึ่งเราคำนวณออกมาแล้วนะครับได้ 23-24% นะครับ แม้แต่ถ้วยที่ มีความแรงคิใส่เข้าไปอันเนี้ยก็รวมแล้วได้ 28% นะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5% เนาะทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกใช้นะครับก็ใช้ ถ้วยธาตุนะครับ ก็จะดีกว่าอยู่แล้วนะนอกจากว่า อันนี้เพิ่มขึ้นมาถ้า15เพิ่มขึ้นมา5เนาะทุกคนเนาะถ้าจะให้เท่านะครับ ก็ ต้อง 30อ่ะต้องแบบมีออฟรองความแรงขี้30ซึ่งยากเนาะซึ่งยากเท่ากับว่า สู้ไม่ได้เลยนะถ้าเรามีถ้วยที่แบบน้ำแข็งแล้วก็มี ความแรงขี้นิดหน่อยอันนี้20นี่ถือว่าเยอะนะ ถ้าแบบ เอาซักแบบประมาณอย่างเงี้ยมีถ้วยธาตุนะครับความแรงขี้20นี่ก็เยอะไป ถ้วยธาตุนะครับ อันนี้ไม่มีความแรงขี้แต่มีพลังป้องกัน โอเค มันก็จะหายากอยู่เนาะถ้วยธาตุที่แบบมีทั้ง ออฟครบอ่ะอย่างอันเนี้ย 14% อย่างเงี้ย อันเนี้ยบอกเลยว่า ถ้ามีถ้วยธาตุแล้วก็ความแรงขี้ 14% สัก 10% ขึ้นเนี่ย ยังไงถ้วยเปอร์เซ็นต์ attack เนี่ย ก็สู้ไม่ได้แล้วครับ สู้ไม่ได้แล้ว นอกจากว่าจะตีบวกมาแล้วได้ความแรงขี้ 40% อ่ะ ถ้าได้ความแรงขี้ 40% นะครับทุกคนครับ เราหาร3เนาะ3 1 3 ก็จะเท่ากันกับถ้วยที่ไม่มีความแรงขี้เลยนะ มันก็ยังแทบจะสู้ถ้วยที่มีโบนัสธาตุที่มีความแรงขี้สัก 10% ไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนนะ สรุปแล้วถ้าถ้วยเนี่ย ใส่ถ้วยธาตุยังไงก็จะดีกว่าครับทุกคนครับ ยังไงก็จะดีกว่า นี่ค่อนข้างเห็นชัดนะ ค่อนข้างเห็นชัดว่ามันมีผลเยอะอยู่ครับ ถึงแม้มันจะไม่เต็มค่าที่มันเขียนไว้นะ แต่ว่ามันก็ยังเยอะกว่า เราจะไปใส่เปอร์เซ็นต์ attack อยู่ดีนะทุกคนนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อันนี้เป็นถ้วยปกติที่น้องใส่นะทุกคนนะถ้าสมมุติว่าเราใส่ของฟูนะครับ ทุกคนครับ ก็คือเป็นถ้วยที่ มีความแรงขี้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ เป็นถ้วยธาตุที่มีความแรงขี้ด้วยนะ ป้งนะครับ ทุกคนครับ ไม่ติดก็ 9,000 แล้วอ่ะไม่ติดก็ 9,000 แล้ว 16,000 เลย เห็นไหมทุกคน กลายเป็น 16,000 เลยครับ เยอะกว่าไอ้ถ้วยแรกที่เราใส่ถ้วยน้ำแข็งที่ไม่มีความแรงขี้เลยเนี่ย 2,000 เลยนะ
拒收并蓄。
เยอะกว่าแบบเห็นๆเลยครับ